นายแพทย์เดชาแซ่หลีผู้อำนวยการโรงพยาบาลเทพา กล่าวถึงกรณีที่พบผู้ป่วยติดเชื้อโรคไข้ดิน หรือโรคเมลิออยโดซิสในพื้นที่ หก ตำบลของอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา ซึ่งในปัจจุบันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่ามีผู้ป่วย เจ็ด รายและเสียชีวิตถึง ห้า ราย ทั้งนี้ในพื้นที่อำเภอเทพาพบผู้ป่วยโรคไข้ดินในพื้นที่อยู่เป็นระยะ ปีละ หนึ่งถึงสอง ราย แต่ไม่เคยพบการเสียชีวิตมาก่อน ซึ่งในปีนี้เป็นปีแรกที่พบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นจากเดิม โดยโรคไข้ดินนั้นเป็นโรคติดต่อจากการสัมผัสดินหรือน้ำที่มีเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งเป็นพาหะของโรค ผ่านเข้าทางผิวหนังเข้าสู่ร่างกาย แม้ผิวหนังจะไม่มีบาดแผลที่สามารถติดเชื้อได้ จึงขอให้เกษตรกรและผู้ทำการประมง เข้มงวดในมาตรการ ห้า สวม คือสวมหน้ากากอนามัย สวมเสื้อแขนยาว สวมถุงมือยาง สวมกางเกงขายาว และสวมรองเท้าบูทในทุกๆ ครั้งที่ลงพื้นที่ทำการเกษตร โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงที่มีภูมิต้านทานต่ำ ควรปฏิบัติตามมาตรการ ห้า สวมอย่างเคร่งครัด รักษาความสะอาดและรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ ดื่มน้ำต้มสุกก็สามารถป้องกันโรคได้เช่นกัน